สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นคณิตม สาม เป็น O-Net เหมือนเดิมนะคะ ก็จากข้อนี้เนาะเป็นข้อให้เราเลือก มีตัวเลือกให้เรานะคะ แต่ว่าข้อนี้ไม่ยากเลยค่ะ ข้อสอบข้อนี้เนี่ยง่ายมากนะคะ อาร์ พี เอส เขาบอกว่ามีมุมขนาดเท่ากับ ยี่สิบแปด องศา อาร์ พี เอส ก็คือมุมนี้เนาะ ยี่สิบแปด องศา ให้เราหาอะไร ข้อนี้ให้เราหาขนาดของมุม อาร์ โอ เอส บวกกับ อาร์ คิว เอส ก็คือมุมนี้ค่ะ อาร์ โอ เอส มุมนี้ บวกกับขนาดของ อาร์ คิว เอส ก็คือมุมนี้ อืม ไม่ยาก ง่ายมากข้อนี้ เอาแบบดูถูกอะ เออ อยากได้มุม ขออนุญาตนะคะ นี้กับมุมนี้เนาะ เอามาบวกกันนะคะ ระบายสีไว้นิดนึง ได้สองมุมนี้เอามาบวกกัน ก็ง่ายๆเนาะ ข้อนี้เราใช้ทฤษฎีของวงกลมนะคะ ง่ายๆก็ออกเลย ข้อนี้ก็ให้ เดี๋ยวขอมูฟตัวช่วยมันนิดนึงนะ มันมีทฤษฎีอยู่แล้ว แล้วก็เป็นทฤษฎีใหญ่ด้วยที่เรามักจะใช้กันในนี้เนาะ อันนี้ก็เอามาจากของ Smart Math Pro นะคะ เอามาให้ดูกันว่าเราเนี่ยใช้ทฤษฎีตัวไหน ก็คือเราใช้ตัวนี้ค่ะ ในวงกลมเดียวกัน มุมที่มีจุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็น สอง เท่าของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน นั่นหมายความว่าอะไร มุมนี้ค่ะ ถ้าตรงนี้ สอง เอ็กซ์ มุมที่เกิดจากส่วนโค้งเดียวกัน เห็นไหม ส่วนโค้งเดียวกันเนาะ ก็คือตรงนี้นะคะ ส่วนโค้งเดียวกัน มุมที่จุดศูนย์กลางเนี่ยเป็น สอง เอ็กซ์ แต่มุมที่อยู่บนไอ้ตรงนี้ค่ะ ตรงขอบเนี่ย เห็นไหม อ่า จะมีขนาดเล็กกว่า เล็กกว่าครึ่งหนึ่งเนาะ อาจจะอยู่ในรูปแบบของแบบที่หนึ่ง แบบนี้เลย กับแบบที่สอง ก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือสังเกตว่ามันเกิดจากส่วนโค้งเดียวกันนะคะ แต่ว่าเป็นมุมที่ส่วนโค้งกับมุมที่จุดศูนย์กลางเนาะ มุมที่จุดศูนย์กลางเนี่ยจะมีค่าเป็น สอง เท่าของมุมที่ส่วนโค้งนะคะ ใช้ตัวนี้นั่นเองเนาะ แล้วเขาบอกอะไรเรามา เขาบอกมาแล้วค่ะ ตรงนี้ใจดีมาก อาร์ พี เอส ตรงนี้เห็นไหม อ่า เขาบอกมาว่าอะไร มีขนาดเป็น ยี่สิบแปด องศา แล้วดูซิ มันรองรับด้วยส่วนโค้งตรงนี้ใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นแสดงว่ามุมตรงนี้ค่ะ อาร์ คิว เอส ของเราตรงนี้ที่เราอยากได้ตรงนี้ ตรงนี้ ตึ๊ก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  นะคะ ตรงนี้ ก็จะต้องมีขนาดเป็นยังไงเอ่ย เพราะมันรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน ก็คือส่วนโค้ง อาร์ เอส ก็ต้องมีขนาดเดียวกับ อาร์ พี เอส ที่โจทย์ระบุมา ก็คือตรงนี้จะได้ว่ามีมุม ยี่สิบแปด องศานั่นเอง อ่า ไม่ยากเลยเห็นไหม แล้วมุมตรงนี้ก็ได้อัตโนมัติค่ะ อ่า จากการที่มันอยู่บนส่วนโค้งเดียวกันเนาะ มุมที่จุดศูนย์กลางก็จะมีขนาดใหญ่กว่ามุมที่อยู่บนส่วนโค้งเนาะ อ่า ตรงนี้เราก็จะได้มาว่ามุมนี้นะคะ มีค่าเป็น สอง เท่าของมุม อาร์ พี เอส อ่า สอง เท่าของ อาร์ พี เอส ก็คือ สอง เท่าของ ยี่สิบแปด สอง เท่าของ ยี่สิบแปด มีขนาดเท่าไหร่คะ สอง เท่าของ ยี่สิบแปด ก็เอา ยี่สิบแปด ไปคูณสอง ได้ออกมาเป็น ห้าสิบหก องศานั่นเอง คราวนี้อยากได้อะไร อยากได้ อาร์ โอ เอส บวกกับ อาร์ คิว เอส ง่ายมาก ก็เอาอะไรคะ R โอ เอส ก็คือ ห้าสิบแปด องศา บวกกับ อาร์ คิว เอส ก็คือ ยี่สิบแปด องศา ตรงนี้ก็เลยตอบว่ามีค่าเท่ากับ แปดสิบสี่ องศานั่นเองค่ะ ง่ายมาก ข้อนี้แบบออกมาแบบง่ายเกิน ดูถูกอะ <laughs> ข้อนี้ก็เลยตอบช้อยข้อที่สามนั่นเองค่ะ ง่ายมาก สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ